อืมอืมแล้วค่อยฝึกไปฮะดูFallDyบ่อยๆเดี๋ยวก็เป็น อืมอืมช็อตนี้ อืมลำสวยๆมีอยู่เล่นได้นะ อืมซอมบี้
ยังไม่เข้าอยู่ในสักตัวเลยไอเด็กประเด็นน่ะสามตัวนี้ ผมขออีวุยแล้วกันชอบตอนไม่พัฒนาร่างอ่ะอีวุยก็น่ารัก
เจอน้องเฟรม FC ครับน้องเฟรม FallDy
โอ้
ดูตลอดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ดีใจมากเลยจะด่าผมนะครับเล่น
เฮ้ยเร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กัน
าเคยกดเจอกันบ่อยนี่คาลิฟาผมจำชื่อได้
ใช่เหรอครับ
เฮ้ยบ่อยอยู่นะ สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะเจอครั้งสองครั้ง
เหรอ
เย้
ผม ไม่รู้ผมไม่เคยสังเกตเลยโอ้ดีใจมากเจอคุณเฟรม
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เล่นสนุกสนุก
พี่เฟรมแบก
คุณเฟรมชี้แนะด้วยนะครับ
มา ไม่เป็นไรเอาชิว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 สบายสบายครับเอาสนุกเอาสนุก
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่สบายครับ
ครับผมสวัสดีครับอะไรมึง bye bye อะไรบี
<laughs> สุดยอด
มาปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนจะได้ไม่รบกวนกัน เอาว่า ไป let's go let's go สหาย โอ้ โอ้เล่นยากจังวะ
โลกครับเจอไอดอลโลกขอโทษครับ
เฟรมหมาหายเนี่ย มาทำไม หมาหาแล้วนะครับระวังด้วย เนี่ยมันอยู่นี่ ดักโชว์เลยไม่ เฮ้ย เว้ย
โอ้โหล่างแม่งโดนหนักเกินอะ โอ้ สวย ฮ่าฮ่าแหมผมบอกแล้วเดี๋ยวกบแบกเองเก่งจังวะตอนนี้
สุดยอดสุดยอด
เนี่ยผมไม่ได้เปิดให้คนดู
พี่เฟรมเนี่ยได้สแต็กกับพี่ มีอยู่เล่นนะ
ไม่มีอยู่ไปแล้ว ไปเข้า สวยสวยโอ้ลาปาดีว่ะ
แป๊บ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 จ๋าแป๊บจ๋า
ทำไมอ่ะอ๋อไม่สิงลาปาจะได้ ไปถอยถอยเลยถอยยาวถอยยาวถอยยาวครับ
เฮียแหละ เฮียแหละ
ตัดให้ได้มากสุดแล้วถอยเลย ปิดหมาได้เนี่ย
จัดไปพี่ เอ๊ะมารับหน่อยรถ
เดี๋ยวรอหมาเข้าคลิปก่อน มีคนมาเติมเดี๋ยวมาเติมได้อยู่ได้อยู่
อะไร ละป้ามันยังไม่ตายโอ้เกินไป
สวยครับ ถอย ลาปาดีอ่ะ
แต้มจ๋าแต้มหน่อย รถหนีหนูช่วยด้วยมีคนหนีผมช่วยด้วย
โห
ผมจะขี่หลังผมอะไรบอกนะครับผมเล่นไม่เป็น
อืมแล้วค่อยฝึกไปฮะดูFallDyบ่อยๆเดี๋ยวก็เป็น อืมอืมช็อตนี้ อืมลำสวย
อยากให้มันสวยจนจบเกมเหมือนกัน ไอ้ยกูกลัวจะไปพลาดตอน2 นาทีชิบหายเลย
ๆไม่พลาดหรอกครับพี่ดู อย่าโซนลึกนะอย่าโซนลึกนะลาปัส อืม พี่เฟรมจบตอนนี้ผมขอเวลาแป๊บนึงนะพี่ ไปเปลี่ยนเครื่อง
ได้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 
วิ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 
ลาปัส
สกอยสกอย
ถ้ามั่นใจว่ากด Unite อีกทีเพื่อสาดน้ำได้สาดดีกว่านะคนไม่คุ้มสาดครับสาดดีกว่า
โลกคุณเป๊ะ
เฮ้ย โอ้โหเยี่ยแม่งเกือบโคตรสวยโซโลอาร์คตอนเนี้ย
จะไม่มีอะไรเสริมครับพี่แล้ว มีอยู่เล่นได้นะ อืมซอมบี้
อย่าฝืนอย่าฝืนตัดคลิปให้ได้มากสุดแล้วถอยเลยครับมันจะ respawn ละเล่นต่อไม่คุ้มดังไม่ได้ถอยเลย ดีนะลาปาสไม่ได้นะเอ้ยไม่ใช่ไอซาเชียนไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่
<laughs> เหมือนแต่ตอนนั้นมันยังงงอยู่นะจู่ก็โดนด่า มันจ่ายอยู่มาแล้วนะ พี่ว่า สองวิมีฮิว
ได้เลย2 วิมีฮิว
พ่อข้างหน้า
ฮิวอยู่พี่ฮิวอยู่
เด็กพ่อข้างหน้า
เอาล่างเลย object ล่างระวังโดนล้านนะ
เก็บสแต็ก
บาน่ามา สวยสวยสวยครับ
อุ้ยโคมไฟสวย
อย่าฝืนเยอะอย่าฝืนเยอะอย่าฝืนเยอะถอยถอย
แต่ตอนนี้ไม่คมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวใจเย็น เพื่อนอยู่ไปเยอะแล้วว่ะ
ต้องเล่นแล้วอ่ะ กีก้อนจะตายอ่ะ
ได้ครับพี่กรณ์ได้ใจเย็นใจเย็น
ตาย
ทีมเราแต้มนำไม่จำเป็นต้องเล่นเล็กกันป้อมอย่างเดียว
ป้าไม่นี่มาจริงให้
โอเคโซนก่อนโซนก่อนเราไม่จำเป็นต้องเล่นครับเสี่ยงเกินไป ได้สาเชียนได้
ตาย กลางสองตัว พุ่มหน้าพี่
มันอยู่พุ่มหน้าใช่
พุ่มหน้า ออกมาตัวหนึ่ง
ได้สองใจเย็นใจเย็นอย่าให้เขากรุ๊ปอย่าให้เขากรุ๊ปตัดโอเค
มาหน้าอยู่ล่าง
อ๋อไม่ทันมานะไม่เป็นไร เดี๋ยวซาเชียนจำกลางเดี๋ยวซาเชียนจำกลางรอกระทืบซาเชียนกลาง มาไหมวะไม่มีใครกันป้อมเลยเอ้ยซาเชียนมาละ
มานาบิน ดีสหาย ตาย
ดังกลางดังกลาง ดังได้ไหม
ได้พี่เดี๋ยวลอง เดี๋ยวช่วย
โอ้โห
โอ้โหเอื้อตุยเลย เฮ้ยแต่เล่นได้นะ
เล่นกลางได้เล่นกลางได้เฮ้ยฝืนไปปะวะ
ได้อยู่พี่ไม่ต้องเอาจังหวะสองอ่ะ
ถอยได้ถอยถอยได้ถอยเชื่อเราพลาดแล้วโทษทีว่ะพลาดเล่นพลาดว่ะ
ได้อยู่พี่มันนั้นอ่ะต้องวัดแต้มมันอ่ะ ทีนี้ต้องไปล้างสวนเพิ่มหน่อยหนึ่งด้วย เฮ้ย ยังปิดได้ป้าละป้าสวยล้างได้ป้าน่ะ
ฮะ มันยอมทำไมวะ อ๋อเฮ้ยลาปาสมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอเชี่ยไอ้เชี่ยลาปาส
ดีใจมาก เหมือนได้ buff เหมือนผมได้ buff ผมดีใจมากคุณเฟรม
เฮ้ย ไอ้เชี่ยลาปาสโอ้ลาปาสแบกของจริง
ผมได้ buff ครับผมได้ buff ผมเจอคุณเฟรมและพรรคพวก
โอ้เฮ้ย เชี่ยลาปาสเป็นของจริงว่ะ
FC ทุกคนครับ
โอ
เล็กน้อ้ยพี่โน
อาป้าของจริง
คุณเฟรม FallDy
ครับผมขอบคุณที่แบกขอบคุณที่แบกทำดีครับทำดี
FC ทุกคน เดี๋ยว
เฮ้ย
สตรีมเมอร์ข้ามมา
จะเล่นกับคุณซันนะครับเดี๋ยวผมจะไปดู stream
โอเคครับเจอกันครับขอบคุณมากครับ
เจอกันครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ